สวัสดีครับ ขอบสนามจับมือกับ พี พี ที วี ขอนำเสนอไฮไลท์บุนเดสลีกาเกมบิ๊กแมตช์ครับบาเยิร์นมิวนิกครับพบกับแอร์เบไลป์ซิก เริ่มเกมมานะครับเป็นไลป์ซิกครับได้ครองบอล บอลอยู่ที่คลอสเซอร์มันแล้วจ่ายมานี่บาเยิร์น pressing กดดันได้ดีเหลือเกินครับแล้วบอลหลุดมาเข้าทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยิงลูกนี้ติดเซฟแต่บอลเจ้ากลับไปเข้าทางโทมัสมุลเลอร์ครับโอ้ชาร์จจ่อๆเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อย่างง่ายดายเลยครับลูกนี้ครับโทมัสมุลเลอร์โอ้อุตส่าห์เซฟได้แล้วนะครับสำหรับไลป์ซิกครับโดยปีเตอร์กูลาซี่แต่ว่าไลป์ซิกสวนมาครับเจ้าประตูตีเสมอให้ได้คริสตอฟเอ็นกุนกูเอ็นกุนกูทางซ้ายมีขวามีเลือกทางซ้ายยิงลูกนี้ไม่ได้แต่ว่ามาเข้าทางอังเดรซินวาครับชาร์จจ่อๆเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแอร์เบไลป์ซิกตีเสมอบาเยิร์นมิวนิกได้แล้วนะครับจากอังเดรซินวา ขึ้นเกมมานะครับทางฝั่งซ้ายครับบาเยิร์นมิวนิกคิงส์ลีย์โกมันเปิดมานี้แล้วได้บงไม่เหลือแล้วครับโอ้โหลูกเก่งเลยครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับมงเข้าไปแบบง่ายดายเลยครับ โอ้โหย้อน ไปเสาแรกนะครับโอ้โหสุดปัญญาครับพี่กูลาซี่จะเซฟไปได้ครับแหมการเขาทำมันช่างดูง่ายดายเหลือเกิน จบครึ่งแรกครับบาเยิร์นมิวนิกนำสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วครึ่งหลังครับมาลูกนี้หลุดมาเอ็นกุนกูยิงไม่เหลือแล้วครับสองประตูต่อสองครับตีเสมอได้เป็นครั้งที่สองครับแอร์เบไลป์ซิก โอ้เกมสนุกเหลือเกินนะครับสองประตูต่อสอง ยังบุกต่อครับบาเยิร์นมิวนิกครับหมายจะเอาประตูที่สามให้ได้ขึ้นเกมมาด้านซ้ายเปิดมาฉลับกว่าเดียวแล้วเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห แม่ ยันมาดีๆครับไปโดนลูกนี้ครับสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองครับมันสุดวิสัยครับ โอ้ลูกเปิดนี้ของซาชนาบรีเลยครับไป ผ่านกวาดิโอครับ อืม สามประตูต่อสองครับก็เป็นชัยชนะครับของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับที่เอาชนะไลป์ซิกไปได้